เราก็
เสียเมื่ออัน
ไปส่งของกลับมานะคะเราก็นึกขึ้นได้นะ
ที่เมียน
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมนะฮะกลับจากส่งของแล้ว นะต้องแวะมาด่วนเลยนะครับ
มันเป็นรถนะ
เนื่องจากเมื่อวานนี้ลืม
ขอมาขัดเพิ่ม
ต้นกันนะฮะ
ไปส่งของ
ถ้าเกิดไม่อยู่ทำยังไงเนี่ย
แล้วกำลัง ลืม
ก็ไปก็ขึ้นรถก็ไปเข้ามา
นึกขึ้นได้ก็เลยมาหา
ป้าอ้อยอ้อยอ้อยโอ้อ้อยยังบ่แพ้บ่
พระนุ งามๆกว่าหมู่นั่นล่ะค่ะ
อันเงากูมูซะ
นั่นละงามๆยาวๆกว่าหมู่หั่นล่ะ
ตัวตัวใดบ่จักมันได้ ไปเฮ็ดเลย
อ้าย
เนาะ
อย่าเผาสูบยาละอ้ายค่ะ
บ่ได้สูบถือซื่อ
นั่นละงามๆกว่าหมู่นั่นล่ะค่ะ
ตัวใด
พูดพี่พี่มาฟังพี่ สวยๆกว่าเพื่อนสูงๆกว่าเพื่อนนั่นล่ะค่ะ
สูงก็มู่นั่นล่ะ ผู้บาสูงนะ
สูงๆกว่าหมู่หั่นล่ะ
สูงนะเออนั่นล่ะ
แม่นนั่นล่ะค่ะ
อันเดียวเลยบอก
ป้ามาหุ้มเขาเอาไปไม่เมื่อกับผู้บา
อันเดียวนี่บอกบ่เขาเจ้ายังบ่เอา
อันเดียวอันเดียว
เพิ่นว่าเราเอาไว้สามคืนเพิ่นว่า
เอาไว้สามคืนเอามาหุ้มไหม
จังเหลือเอาไปทำแม่เออ
มาหุ้มกับสามคืนเหรอ
บ่จัก เอาได้แล้วมั้งว่างเขาเจ้าแบกอัน
อ๋อ
ถ้าเลิกนาฬิกาก็เลย
นี่อยู่
หืม
เอาไปทำแม่คันสิเอา
จริงๆจริง เป็นจังไดได้ยังฝากมาให้บักมืด
มีอะไรอ่ะ
ดู
เอาอะไรอ่ะ
เอาหมอน
มันมาเอาแล้วบอก
เอาหมอนฝากไว้ให้
ขึ้นนี่มาหอบเอาผง
ไม่ยังฝากมาให้บักมืดไหม
หมอนยังย่างอยู่
<laughs>
จักผงซักผ้าจักหยังแล้วบ่หอบผม
ผมเสื้อผ้า มึงดู
มาเอา
เอาหอใหญ่เด้อคุณว่าผมผ่าหลายโตโต
โอ้ยว่าล่ะเฉพาะมันยังจากบนคืนนะเมื่อคืนนี่เนาะ
โอ้
เดี๋ยวผมหอใหญ่ไปแล้ว
มาเอา
ได้ยิน
เริ่มแรกว่า
ผง
แอนแอนแอนแฟมิลี่ว่าเอามือซักผ้าบนคืน
เอาหอ เอาหอเอาหอหน่อยไปเด้อ
เอาห่อใหญ่
เอาหอใหญ่นะมันมาผ่าคนหลายมันมาผ่าผู้บ้าน
เออ
ผ่าผ้าหน่อยเอาหอหน่อยโตโตโต
อันนี้ได้เบิดบ่
อันไหน
ว่าพูดถึงว่าของ
เอามะละกอก็ยังอยู่
โอ้เพื่อนอันนั้น เพื่อนเพื่อนบูชาและสาม
ไม่มี
โอ้คุณมากเอา
คืน
ใครเอา
ไปเลย
เพื่อนยังหลานนั้นแต่ว่ามะฮุ่งนี่ผู้บ่าวว่าเอาไปโลดมะฮุ่ง
เอาไปทำไม
เพิ่นบูชาแล้วเนาะ
เอาไปทำไม
ผมมันจะสุกแล้วนี่ย่า
เดี๋ยวมะฮุ่งนี่
เหลืองแล้ว
เอาเบียดกันเลยว่ากันไปเอาไปเลย
เอาเมื่อก็ได้ แต่ว่าอันนี้นะมันเหลือเขาไม่ได้เพื่อเอากับมะฮุ่งแต่ว่าอันอันนั้นนะหมอนเพื่อนนะเพื่อนบูชาเพื่อนนะ
แม่น
บูชาหมดแล้วแต่บ่ทันได้มาเอา
ยังไม่ได้มาเอา
เขาจะเอาไปแต่ของใส่วันนั้น
บอก
ของนี้มันอาจจะมาเคลียร์น้ำหลัง
เออ แต่ถ้าสิเอาก็เอามาหุ้งนี่ละเมื่อ
ครับ
บ่
ตาม
โอ้
บ่เอาดอกเอาไว้ให้เพิ่นตำเพื่อพระเพิ่นอยาก
โอ้ยเอาไปโลดมันสิอันนี้ถิ่มมันบ่มีคน
ฮะอยู่หน้าเฮาก็บ่เมื่อวานเฮาก็ขนมา
กลัวกัน อันนี้เขาเจ้าก็บ่
เออ
บักหลาย
ได้มามันบ่ได้เฮ็ด
ว้าวอยู่หน้าเนี่ยเรามาปิดโรงทานเบิดแล้ว
เอาบ่
เออ
อ๋อเราเก็บไปลงทานหมด
ปิดโรงทาน
แนวนี้มันบ่มีผู้ใด
แล้ว
ปิดไปโรงทานหมดแล้ว
เฮ็ดเด้ มันบ่ได้มีงานแนวนั้น
กันยังว่าเห็นลูกมาแล้วสิตะลึงว่ามาหุ้งเราไปใช้หมด
<laughs>
นี่
เออก็เดี๋ยวปิดโรงทานหมดแล้วเดี๋ยว
เอาเอา
เอาจะหุ้มเอาเราได้
เอาตัวมันตึงๆ
หุ้มเอาเราได้กูบ่าเออโอ้โหตาย
เอาเลยครับเอาเลย
นี่
หิ้วเอาตัวมันหิ้วได้ค่ะ เพื่อเพิ่น
อาทิตย์นี้ก็จักสิมีไผมาอีก
เออมันไม่ได้พูดเอาได้ค่ะ
ไม่ออกเขาเจ้าก็คือเราเอากันพอแล้วล่ะมัน
เอาเทื่อ
โอ้
ของใหม่
เพิ่นมาตำซื้อ
เขาเจ้าคือสิ
เอาที่เลิก
กิน
คู่
วันนี้
เอาได้คู่กันนั่น อู้ติดหน้าไปเลยเว้ย สาวกระจองติดหน้านี่เลย
อ้วน
อ๋อกระติใส่มือใส่ถือถือไม่ปุ๊
มันเป็นมะพร้าวน้ำหอมแล้วเลย
อืม อืม ป้าเอาไว้ขับนะไม่ไม่ออกเขาลงวัดนะครูบาไม่ต้องลายดอก พ่อแล้วไม่ออกเขามาวัดอีเด้
อู้เขาจะเอาจนพ่อละ
เมื่อเช้านี้เขามาวัดด้วยหรอว่าพุทธาผู้แก่นะ
ฮะ
อืม อืม
เอาที่บ่เตา
เมื่อวานนี่อันเมื่อวาน
อยู่หน้ากับคะแนนดัง
บ่ละเอานี่ละเอาซ้ำนี่ละ
อืม
ไปสิ่งที่เรามาเอา
ไปแบกเลยกูบ่แบกที่ไหนได้
ก็คือแค่นี้นะคะเบา
เอา ว่ายังไม่ส่งในรถ
โอ้
<laughs> ใหญ่ก็ว่าถือว่า
อ้อยมันเอาอยู่
บอเมื่อวานยัง
อืม
น้ำเย็น
บ่เอา ไปพี่เสือแบกเอา
เดี๋ยวเอาน้ำเย็นก่อน
ฮะ
เอาน้ำเย็น
เอากินน้ำเย็นด้วยบ่
เอาน้ำเย็นในตู้เย็นก่อน
เออมาที่เสือ
พี่ว่าจะถามอะไร พานุ
ว่า
นี่ตู้เย็นเนี่ย
เอามาถาม เดี๋ยว
มันหอดแปดนาทีแล้ว
มีน้ำเย็น
นั่งก่อน
ค่ะ
หา
นั่ง
หาแนวหัวหอน
แต่มาถามว่ามาหอดแปดนาที
ว่า
เสือถามพระนี่คือพี่เสือ
เอาเจ้าของมาว่าสิถามมันย่ำนะนิ่งวื้อ
อืม
อ้าวอันเมื่อวานนี้นะอันแตะอันอันอันพระเทศน์ ว่า แม่เพิ่นละน้ำตาไหล เออ เพิ่นละน้ำตาไหลไม่ใช่ที่มาหรือมาเบิ่งให้เพิ่นก็ถามว่า
อ๋อแบบมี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 ไม่ออกใกล้บ้านนี่ละมั้งถามคนว่าถามคนยังว่าน้องว่า เสียงเพาะเสียงม่วนนี่ละ
เอฟ ซี นี่แหละที่ดูคลิปอะพิมพ์คอมเมนต์ถามมาบอกมาตั้งหลายคน
บอก
บอกว่าได้ฟังพระ เขาเรียกอะไรเทศนำกฐินบูชากฐินเมื่อวาน
มันเป็นคำ
เพราะมาก
อุปโลกหรือคำอัปโลก
มาได้เลยว่ะ
อืม
คำอัปโลก
โอ
เขาเรียกอะไรนะครับ
้ ขับมากะโล
คำอัปโลกครับหรือ
ครับ
คำอัปโลก
ว่าคำ หรือว่าคำอุปโลก
หรือว่าอุปโลก
ครับ
อืม
ก็จะมี
ตอนแรกอ่ะก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะเสียงพระ
เหมือนคุ้นๆอืม
รูปไหนอ่า เห็นภาษาเล่าให้ฟัง
ตาลปัตรแล้ว
พอหันไปอ้าวเห็น
ตาลปัตรแล้วปิดหน้าไว้ให้
หันไป
เห็นพระนุ
กันเลย
น้ำตาไหลเลย
หันไปกับเป็นพระนุ
อืม
แม่พระกน้ำตาซึม
ดีใจได้ฟัง
แม่
ดีที่มีตาลปัตรเมื่อวานนะไม่ได้จ้อง
ได้ฟัง อ่า อ๋อ
ตาลปัตรนะไม่ได้มอง
มันมันมันเป็นครั้งแรกเหรอบอกว่า
ไม่ได้มองดูคนข้างนอก
แล้ว
เป็นครั้งแรก
แล้วทำยังไงถึงจำได้ขนาดนั้นเพราะมันยาว
ห้อง
มันมีเทคนิคอยู่ครับ
ห้อง
ไม่มันอันนั้นอยู่ เทคนิคอยู่เขาก็มีเขาเรียกอะไรนะ
อ๋อ
มันก็มีเนื้อมีอันนั้นเลย
ว่า อืมก็มีอ่านหนังสือหนังสื
เนื้อเนื้ออยู่ตรงไหน
ก็อยู่ด้านหลัง
อ้าวทำไมเราไม่ได้
อยู่ในใบน่ะอยู่ในไอ้นั่นน่ะ
ไม่ได้ ไม่ใช่
<laughs> เนี่ยมาหลวงความลับแล้ว
ล้วงความลับเปิดเผยความลับครั้งแรก
ท่องบ่
ไอชื่อคลิป
เขาก็อ่านตามนั่นแหละ
ไอชื่อคลิป
อ่านตามเพิ่นบ่
แต่ว่าคำท่องจำก็มี
อืม
แต่เมื่อวานบริฟังรถของเจ้า เขาเจ้าลำก่อนนี่เสียง
บ่
ที่นั่งเด้ส่วงเขาเจ้าต่อยอด
อืม อืม
เป็นอันนั้นแล้วก็เขาเอิ้นหยังก็ว่า
โอ้ที่พระถืออันนั้นก็ถิ่นนะบ่
เออที่หันหนาจุ่มมันบ่ได้นั่งคุยกันเห็นเลยนะ
อ๋ออ๋อ บ่เทศ
เขาเอิ้นหยังก็ว่า กรรมวาจา
อืม
อ๋อเห็นอยู่
เป็นการสวดไม่ว่าจะอันนี้ให้ใครให้พระรูปใด
สวด อืมสวดให้พระรูปใดเนาะ
เป็นคำบาลี
อืม
อ๋อ
อันที่ว่าประมาณนี้เป็นคำ
อืม
อันนี้ทั่วไปปกติ
ที่เพิ่นมาน่ะคือ คือเจ้าคณะอำเภอบ่เพิ่นมาเพิ่นคือผู้ใหญ่นะ
เพิ่นเป็น กับพระครู
เป็นพระครูเนาะ
ส่วนมากก็
ตำบลบ่ตำบลบ่อแก้วบ่
เพิ่นก็เป็นเจ้าคณะตำบลอย่างนี้แต่ว่านะเป็นพระอุปัชฌาย์ข่อยนั่นล่ะ
อันนี้นะบ่
แม่นเป็นผู้ที่บวชข่อยล่ะคือมานั่งอยู่
โอ้
อื
ประธาน
ผู้นั่ง
ส่วนมากคณะสงฆ์ก็ให้ขอเคารพเพิ่นนี่แหละ
ม
โอ้เพิ่นเป็นอุปชฌาย์
เจ้าคณะอำเภอเพิ่นบ่ได้มาเพิ่นเฒ่าละ
โอ้เพิ่นเฒ่าแล้ว
วันที่ยี่สิบนี่ก็วัดเพิ่นนะ คือยี่สิบห้า กฐินวัดเพิ่น
กฐินวัดเพิ่นบ่อันนี้บอกเพิ่นเชิญไปนะที่คุณอนุวัฒน์ว่านะ
อ๋ออ๋อ
วันที่ยี่สิบนี่บอกไม่ใช่
อ๋อได้ยินพี่นวัด
เพราะวัด
นี่บอกกฐิน
บอกอยู่
วัดศรีสะอาดนี่แหละวัดที่ค่อยไปบวชครับ
บ่ เออวัดศรีสะอาดบ้านโมงบ่
อืม
เนี่ยทางเขาบนม่วงนั่นล่ะ
ทางเข้าบ้านโมงอืม แม่นที่เพิ่นที่ ที่พี่ใหญ่พูดนะนะว่าเราจะไปร่วมกฐิน วันที่ยี่สิบ
ไป
อืม
อ่ะโอเค
เลี้ยวแล้วบอก
ไปลาแล้วบัดนี้
แล้วแล้ว
ครับ
ลาและ
ว่าจะขึ้นไปเรียนอยู่มีรถไปจ้าเถื่อ
อ้าวคือมาให้บอกมื่นมารับ
ให้เราเฮ็ดเวียกอยู่หั่นล่ะให้รบกวนแล้วเถอะ
อืม
เดี๋ยวบ่เป็นเวียกเป็นงานอีกก็มาโทษเฮาอีก
อ่ะ
แต่ก็